สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทำพัดลม ดี ไอ วาย นะครับทำเองง่ายๆนะครับ ได้ที่บ้านนะครับ ช่วยดับความร้อนอุณหภูมินะครับ ของเรานะครับ ภายในห้องนอนนะครับ ไปครับไปรับชมกันเลย
Audio Jungle.
ก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่ใช้งานก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ปั๊มน้ำนะครับที่เอาไว้ดูดน้ำจากตู้ปลานะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อในราคา แปดสิบบาทนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นท่อนะครับอลูมิเนียมนะครับ ขนาดยาว หก เมตรนะครับ ผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ สั่งจาก Lazada นะครับ สองชิ้นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระติกน้ำนะครับ ห้าลิตรนะครับผมตัวนี้ก็ถ้าซื้อก็ประมาณ หกสิบบาทนะครับ แล้วก็ นี่ครับ สายยางนะครับ ที่ต้องใช้นะครับผม มาครับ เดี๋ยวเรามาลงมือนะครับ ประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ว่าทำเช่นไรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ท่ออลูมิเนียมนะครับ ที่พัดลมก่อนนะครับ ก็จะดัด ท่อนะครับ ให้เข้าตามรูปพัดลมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะมาเจาะนะครับ รูนะครับ เพื่อที่จะใส่สายยางนะครับ ลงไป ตัวนี้ก็จะเป็นรูน้ำเข้านะครับ ตัวนี้ รูน้ำออก แล้วจุด สายตรงนี้นะครับเราจะใส่ปั๊มนะครับ นี่นะครับ อ่า ในกระติกนะครับ ก็จะใส่ สายนะครับ ตัวนี้สายนะครับ ต่อจากปั๊มนะครับ อันนี้สายน้ำออกนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านในนะครับ เจาะเอาสายไฟออกนะครับ แล้วก็อุดกาวนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ น้ำเข้านะครับ อันนี้น้ำออกนะครับ มาครับ เดี๋ยวทดลองนะครับ ใส่น้ำแข็งนะครับ แล้วก็ เทน้ำลงไปเลยครับ น้ำไม่ต้องเทเยอะมากนะเอาแค่ท่วมตัวปั๊มพอนะครับ นี่นะครับ เราก็ไม่ต้องเทเยอะนะครับ เอาแค่ท่วมปั๊มพอ นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้หลังจากที่ผมทดลองนะครับ เปิด ก่อนแล้วนะครับ น้ำนะครับ มันมีไอเย็นนะครับ เกาะตามเหล็กนะครับอลูมิเนียมนะครับ แล้วมันพัดลมเป่านะครับ ก็ทำการเลอะเทอะนะครับ ผมได้ตัดกระป๋องน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ มาทำการลองนะครับ เห็นไหมครับ จะมีตัวน้ำหยดลงมานะครับ แล้วก็จะต่อสายยางนะครับ เข้าไปตรงจุดนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำไหลกลับเข้าไปในกระติกนะครับ ไม่ให้หกเลอะเทอะนะครับ นี่นะครับ ทีนี้นะครับก็จะมีไอเย็นนะครับ ที่จับเกาะอยู่กับเหล็กอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้นะครับ ได้ เป่าออกมานะครับ พัดลมเป่าออกมา ก็จะทำให้เกิดความเย็นนะครับ ลดอุณหภูมินะครับ ในห้องของเรานะครับ ได้มากขึ้นนะครับ อ่า ผมคิดว่าถ้าเอาไว้ในห้องนะครับ น่าจะ ได้ประมาณสิบองศาเลยนะครับ ตัวนี้ถ้ามีเครื่องช่วยวัดนะครับ ก็คงจะดีนะครับ ผมไม่มีเครื่องวัดองศานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้น้ำหยดลงมานะครับ ก็จะเข้ากระป๋องตัวนี้นะครับ ไม่หกเลอะเทอะแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพอน้ำเยอะนะครับเดี๋ยวเขาก็จะไหลลงไปในสายนะครับที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นพัดลมไอเย็นนะครับ ดี ไอ วาย นะครับขึ้นมาเองนะครับ นี่นะครับหลังจากผ่านมาหนึ่งชั่วโมงนะครับผม นี่นะครับน้ำเวลาอ่า ได้เต็มนะครับเขาก็จะไหลลงท่อไปนะครับ ตัวนี้จะมีหยดเล็กน้อยนะครับเวลาอ่ามันกระเซ็นมานะครับก็จะมี อ่าพลาดมาบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับ จะมาดูน้ำในกระติกนะครับ นี่นะครับ น้ำในกระติกนะครับ ก็ยังมีน้ำแข็งอยู่นะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ยังใช้งานความเย็นได้อยู่นะครับดูจากอ่า ไอเย็นนะครับจากท่อนะครับเห็นไหมเย็นแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามีไอเย็นนะครับเกาะติดเต็มเลยนะครับ พัดลมเป่าออกมายังไงก็เย็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับท่านผู้ชมและใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ